เจมี่ วาร์ดีกองหน้ากัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้สโมสรน้องใหม่แห่งศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษออกมาขอโทษแฟนบอลสุนัขจิ้งจอกกับผลงานอันย่ำแย่ของทีมในซีซั่นนี้หลังจากตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วดาวยิงวัย สามสิบแปด ปีซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะเลสเตอร์ชุดที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก กล่าวว่าไม่มีคำพูดใดที่ผมสามารถอธิบายความรู้สึกโกรธและเสียใจกับฤดูกาลนี้ได้เลยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเมื่ออยู่กับสโมสรแห่งนี้มานานเราก็ได้ประสบกับช่วงเวลาที่ดีและประสบความสำเร็จมากมายสำหรับฤดูกาลนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากความละอายใจและสำหรับตัวผมเองแล้วมันเป็นความอับอายอย่างยิ่งมันเจ็บปวดและผมรู้ว่าพวกคุณก็รู้สึกเช่นเดียวกันถึงแฟนบอลทุกคนผมขอโทษขอโทษที่เราทำผลงานได้ไม่ดีอย่างที่หวังปัจจุบันค่ะเลสเตอร์ภายใต้การนำของกุนซือรุดฟานนิสเตรอยซึ่งเข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาทำผลงานย่ำแย่อย่างหนักด้วยการรั้งอันดับที่ สิบเก้า ในตารางพรีเมียร์ลีกโดยเก็บได้เพียง สิบแปด คะแนนจาก สามสิบสาม เกม ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN